ครับสวัสดีเพื่อนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกครับที่พาพี่หมีเข้าบ้าน ให้ดูพี่หมีตัวใหญ่ ตัวเริ่มเลยอ่ะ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 ตัวใหญ่ไหม <laughs> ก็ อยากจะทำเซอร์ไพรส์แฟนนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเขาจะรู้สึกยังไง นะครับ อยากดูจริงอ่ะ
อะไรอะ
<laughs> อยากดูจริงเหรอ <laughs>
อะไรนี่
นี่ไงเห็นยัง
ไหนอะ
แป๊บนึงนะ
อะไรวะ
แป๊บหนึ่ง ซื้อให้ <laughs> ตัวใหญ่ไหม ใหญ่กว่าผมอีกอะ
ซื้อผ่านนี้นะ
ใช่
โอ้เท่าไหร่เนี่ย
พันกว่าบาทสวัสดีเพื่อนชาว Facebook นะ จะพูดเสียงเกาหลีทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ เอาพูดธรรมดาก็ได้ป่ะ เอ่อก็นะครับสรุปแล้วก็โดนจับได้เฮ้ แมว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  โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูว่าขนาดของพี่หมีใหญ่ขนาดไหนโดยการเต้นรำกับพี่หมีครับ ไหนๆก็โดนจับได้แล้วเต้นรำซะเลย จึง ข้าคือยักษ์ เดี๋ยวจะมาเต้นรำกับข้า แต่แน่แน่แน่แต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 ่ แต่ แต่ โอเคครับบ๊ายบาย